เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม นายปริญญาเทวานฤมิตรกุล อาจารย์คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เขียนข้อความลงบน Facebook แสดงความเห็นเรื่องแนวคิดของนายกรัฐมนตรี ที่ระบุว่าวินัยจราจรอยู่ที่คน ไม่ใช่อยู่ที่กฎหมาย ไม่มีแนวปฏิบัติ โดยระบุว่าที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าวินัยจราจรอยู่ที่คน ไม่ใช่อยู่ที่กฎหมายไม่มีแนวปฏิบัติเป็นการพูดดูถูกในเรื่องวินัยจราจรว่าอยู่ที่คน แต่พูดถูกแค่ส่วนเดียว และเป็นส่วนน้อยคือถูกแค่หนึ่งในสามเท่านั้น หรือพูดได้อีกอย่างว่าพูดผิดสองในสามครับ เพราะแม้ว่าพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ยี่สิบสอง วงเล็บ สี่ จะบัญญัติว่าผู้ขับขี่ต้องให้สิทธิ์แก่คนเดินเท้าในทางข้ามก่อน คือรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ต้องหยุดให้คนข้ามทางม้าลายแต่ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ไม่รู้ และไม่มีการบังคับใช้กฎหมายวินัยจราจรในเรื่องหยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายจึงไม่เกิด เพราะผู้ใช้บังคับกฎหมายไม่บังคับใช้กฎหมายข้อนี้ นี่คือพูดผิดเรื่องที่หนึ่งของท่านนายกครับ ส่วนพูดผิดเรื่องที่สองคือ คนที่ขับมอเตอร์ไซค์ชนคุณหมอบนทางม้าลายจนคุณหมอเสียชีวิต ไม่ใช่คนทั่วไป แต่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายท่านนายกจึงจะพูดว่าปัญหาเกิดจากคนไม่มีวินัยจราจรแบบลอยๆแบบนี้ไม่ได้ ภาพของการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำผิดกฎจราจร ดังเช่นตัวอย่างที่ผมนำมาลง มีทั้งจอดทับทางม้าลาย ไม่ใส่หมวกกันน็อก ขี่รถไม่มีทะเบียน และขี่ย้อนศร เป็นภาพที่ประชาชนเห็นบ่อยๆ หากผู้บังคับใช้กฎหมายละเมิดกฎหมายเสียเอง แล้วจะไปบังคับให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายได้อย่างไรแล้วใครควรต้องรับผิดชอบกับการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่บังคับใช้กฎหมาย และเป็นผู้ละเมิดกฎหมายเสียเองครับ ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติมาตรา หก สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นหน่วยงานราชการที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรี ท่านนายกไม่ทราบหรือครับว่าท่านเป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจ ท่านนายกจึงกล่าวโทษคนว่าไม่มีวินัยโดยตัวเองไม่ผิด ตัวเองไม่เกี่ยวแบบนี้ไม่ได้ครับ ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวคุณหมอและขอให้การถูกรถชนบนทางม้าลายในครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ